อากาศยามมื้อเช้า หนาวญาติโยม ขนาดอยู่ในห้องก็ยังหนาวอยู่ อากาศมันเย็น ยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็สิได้เล่าผญามูลเก่ามูลหลัง ให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่ให้พี่ๆน้องๆ ผู้ที่เข้ามาติดตาม ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ผญาธรรมผญาศิล มูลเก่าข้องหลัง ผู้เฒ่าเพิ่นกล่าวไว้เป็นในๆ เป็นคำบอกคำสอน ว่าต่อไปโลกของเฮาความเจริญความก้าวหน้า สิลืมข้องเก่าข้องหลัง หรือคล้ายกับเพิ่นบอกไว้ว่า กาลเวลานับมื้อนับเว็นบ่คือเก่า เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย กะสิเห็นมาหลายแล้วที่เพิ่นบอกไว้ เพิ่นบอกไว้ บ่ว่าสิเป็นคำทำนาย 16 คำถาม ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ฝัน แล้วพุทธองค์เพิ่นก็ทำนายไว้ โลกของเฮากาลเวลาเปลี่ยนหมุน สิบ่คือเก่าคือหลัง การพัฒนาดำเนินการไปทางหน้า ก็คงสิฮู้คงสิเห็น ผญาเก่ามูลเก่ามูลหลัง ข้องเก่าข้องหลังมื้อนี้เพิ่นเว้าไว้ว่า กาลนับมื้อสวย งัวควายบ่ได้ปล่อย เด็กน้อยบ่ได้เลี้ยง คนเฒ่าได้นั่งแนม นั่นมันก็เป็นจริงแล้วเด้ งัวควายบ่ได้ปล่อยไปเลี้ยงคือเก่าเด้แม่ใหญ่ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ต้องแล่นหาหญ้าเกี่ยวหญ้าไปให้งัวให้ควายกิน เด็กเด็กน้อยก็เลิกโรงเรียนแล้ว บ่มีว่าสิไปลัดควายวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็บ่ได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่า ของเก่าของหลังนี่แม่ใหญ่ เจ้าสิมีงัวควาย ต้องได้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน นี่เพิ่นบอกไว้ มันก็แม่นความเพิ่นอยู่เด้ กาลนับมื้อสวย งัวควายบ่ได้ปล่อย เด็กน้อยบ่ได้เลี้ยง คนเฒ่าได้นั่งแนม นั่นเห็นบ่ เพิ่นบอก แล้วก็คำอีกคำหนึ่งที่เพิ่นบอก การอยู่การกิน กินข้าวกินน้ำ กินหยังก็แล้วแต่ ให้มีระเบียบ ให้มีวินัย การกินก็ให้เบิ่ง ปิ้งปูปิ้งปลา ซอบเบิ่งก้าง กินม่ำๆ มันสิคาคอ กันก้างคาคอ สมัยตะกี้แต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นมีมนต์ เพิ่นก็ปัดกระเป๋าออกได้ ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีเด้แม่ใหญ่ เพิ่นบอกไว้ กินแจงให้ซ่อมเบิงกลาง ข้าข้อสิจิ้มยาก ดูมันไปขวางข้างสิกืนน้ำบ่ลง นี่มันบอกในการกิน กินแจงให้ซ่อมเบิงกลาง ข้าข้อสิจิ้มยาก ดูมันไปขวางข้างสิกืนน้ำบ่ลง กินหนังแห้งข้าข้อแขนอัง ไผสะเดาะออกได้ สิเอาสร้างใส่ ค่าย กินหนังแห้งข้าข้ออันนี้มันอุปมาประไมยผู้เฒ่าเพิ่นเปรียบไว้ คนเฮามีเรื่องมีเล่าวถึงข้อขาดบาดตาย เฮ็ดจังได๋สิปลดเฮ็ดจั่งใดสิแก้ได้ไผสิซอยได้ ไปตีเขาไปฆ่าเขาจังซี่นะคำเปรียบเทียบคล้ายกับว่ากินหนังแห้งคาคอ แต่ว่าผู้คาคอนี่บ่ได้ไปก่อเรื่องดิลูกหลานไปก่อเรื่องไว้ พ่อแม่ต้องไปแก้ไปปลดไปปล่อย คันบ่เสียค่าคันบ่ไปเสียค่าปรับคันบ่ไปแก้เขาก็จับติดคุกเพิ่นได้เปรียบเปยไว้คำผู้เฒ่าเพิ่นเปรียบเปยไว้ กินแจงให้ซ่อมเบิ่งกลาง กินแจงให้ซ่อมเบิ่งกลางข้าข้อสิจิ้มยาก ดูกมันไปขวางข้าง สิกืนน้ำบ่ลงกินหนังแห้ง ข้าข้อแขนอังไผสะเดาะออกได้ เสี่ยวสร้างใส่ง่ายนี่มันคำเปรียบเทียบคำโบราณเด้ผู้เฒ่าความหมายเพิ่นตีไว้ กินมั่มมั่มบ่ขะล่ำเบิ่งทอง กินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกิน กินอยู่กับปากยากอยู่กับท้อง อย่ามาห้องบัดเมื่อท้องมันพัง ความกินความอยาก กินหลายก็อืดกินหลายก็จุกท้องแน่นท้อง กินสมหลายท้องเสียมากขี้ไหลขี้ไหลนี่เพิ่นบอกไว้ เป็นคำดีๆครับคำดีๆที่ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนไว้ ก็เลยมาเว้ามาจาในผญาธรรมผญาศีล ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นฟังความหมายเพิ่นบอกไว้ กินอยู่กับปากยากอยู่กับท้องอย่ามาห้องเมื่อท้องมันพัง กุนซ่อนสร้างไพศาลเกิดอยู่ป่า ยังได้มาอยู่บ้านเมืองกวางห่วมขุน กุนซ่อนสร้างอัตราคุณมากกะหากหายากแท้พังไข่บ่มี เพิ่นบอกไว้นี่เป็นผญาธรรมผญาความเก่าความหลังเด้อเพิ่นบอกไว้ถ้าตีความหมายว่าเพิ่นบอกว่า เก็บเห็ดให้เจ้าแย่งลงห้วย อยากได้ผักผีพ้วยให้เจ้าแย่งลงบุง อยากได้กุ้ง ให้ไพ่ของขึ้นงาย่าง โอ้ความหมายหลายเด้คุณพ่อคุณแม่ จักมือหนึ่งสิมาแจให้ฟังว่าแต่ละความหมายผู้เฒ่าเก่าปัญญาเพิ่น เพิ่นบอกเพิ่นว่าไว้เพิ่นบอกไว้ความหมายว่าจังใด เจ็บจากหน่อยค่อยไปเติมหมู่ เจ็บเที่ยหน่อยค่อยได้เติมเต็ม เจ็บมือนี้ค่อยกินมืออื่น หลายหมื่นพร้อมพ่อได้เพิงเย็น นี่เพิ่นบอกไว้เนาะ แกงเต็มหม้อเหลือกินจั่งว่าอิ่ม ซดแต่น้ำคาแข้วเกือบตาย แกงหม้อใหญ่ไว้เพื่อพี่เพื่อน้อง อย่าให้พองกองข้าวให้เต็ม แก้วก็หากต่างแก้ว บ่คือดังมณี แก้วก็คือต่างแก้ว บ่คือดังดวงมณี เห็นแต่ใสฮ้องฮ้อง หน่วยขวางไผสิฮู้ แก้วก็หากต่างแก้ว ถือคือค่าคำแสน บ่แม่นแนวทรายผง แห่สะค้อมแคมน้ำ นี่เพิ่นว่า เป็นคำโบราณที่เพิ่นบอกไว้ ก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง บาดนี้เพิ่นว่า ความยากยุ่ง ความยากยุ่งสิพาโตหมุนเวียน ความยากยุ่งสิทำให้ใจขุ่นใจมัว พญาธรรมเพิ่นบอกไป เฮายากหยังแน่ เฮายุ่งหยังแน่ เพิ่นว่า เพิ่นว่าอย่าใสแต่นอก ในหั้นขุ่นมัว แก้วบ่ผัด 3 ปีเป็นหินแห่ พี่น้องบ่แว 3 ปีเป็นอื่น เพิ่นว่า คนหญิงชายคุณมีดีถ้วน เก้าสิสิบ เก้าสิซ้า 10 สิซ้า ก็ให้เอาแก่หมู่ยงดี เพิ่นว่าเก้าสิซ้า 10 สิซ้า เก้าสิไว 10 สิไว เก้าสิเห็น 10 สิเห็น เก้าสิดี 10 สิดี ก็บ่ท่อพี่น้อง พงเสื้อของเฮา เพิ่นบอกไว้เนาะ ก็เลยมาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังในผญาศีล ผญาธรรม ซั่นดอกว่า